สวัสดีครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบอุปกรณ์ตกปลา ตกปลาอย่างเดียวใช่ไหมไม้ มีอะไรขายอีกชิงหลิวก็มีนะ
ตก ใช่แล้วอันนั้นก็ตก
ชิงหลิวตกกุ้ง
อันนั้นก็ตกปลาสิ
ตกปลา
แล้วก็ตกกุ้งเลย
อืม ไอเบ็ดกล่องก็มีขายนะ เบ็ดที่เอาเสียบคันนาเรียกเบ็ดอะไรนะ
มีสิครับ
ไม้เรียกเบ็ดอะไร
ฮะเบ็ดบักดิน
เบ็ดปักดิน
อ่า
อ่า อีสานเรียกว่าอะไร เบ็ดปักคันนาน่ะ ขั้นเบ็ด
เออ
ขั้นเบ็ด ใส่เขียดเสียบเขียด <laughs> อ่ะ
เออ
หน้าที่เห็นอยู่หน้าตอนนี้คือ
Daiwa Emeraldas
เกือบพูดแล้วชิมาโน่
สองพันห้า
<laughs> ชิมาโน่อิเมอไรดา
เออ
<laughs> พูดเล่น พูดเล่น อ่ะรอก
ปลากะ
Daiwa Emeraldas ครับ รุ่นนี้รุ่นที่ตามหากันเยอะมากเบอร์ สองพันห้า เอส นะ
ใช่แล้ว
เอช ดี เอช เนี่ยก็คือ Double Handle
ใช่แล้ว
นะฮะ เป็นแขนคู่นะฮะ เป็นงานเหมาะสำหรับ
โยมุก
ตีหมึก
ใช่แล้ว
โยหมึกตีหมึกนะ หรือว่าไปเล่นอาจิก็ได้นะ งานเล็กงานปลาเล็กงานปลาชายฝั่งปลาหมึก
เจนเจ ใช่แล้ว จริงจริงตี ตี ยู แอล ก็ได้ครับ
ตี ยู แอล ก็ได้แล้วแต่คนชอบนะว่า
ใช่แล้ว
เพราะว่ามันเป็นแขนคู่
ใช่แล้ว
นะฮะ มันเป็นแขนคู่นะฮะ นี่แหละ อ่ะ มาดูข้างกล่องกันนะครับ ตัวนี้คือ
นะ
ถามไม้อะถามไม้ช่วยกันขายของหน่อย
ตอนไหน มอง มองไม่เห็นอะ
แม็กซิลเนี่ย
แม็กซิล โห
ฮะ แม็กซิลนี่คืออะไร
เอา ก็ระบบของ ระบบการซีมน้ำของ Daiwa ครับ
ระบบการซีลน้ำ ป้องกันน้ำเข้าของ Daiwa นะฮะ
ใช่เลย
แอร์โรเตอร์ก็คือตัว
ไอตัวโรเตอร์บาล
อ่าโรเตอร์ที่มัน ติดกับตัวแขนกว้าน กว้านสายนะนะอ่า
ใช่แล้ว
โรเตอร์มันจะ balance ดีนะฮะ และ เอ ที ดี นี่คืออะไร
ฮะ
เอ ที ดี
ไม่แน่ใจ
มันรถ เอ ที วี ไหม
ไม่ใช่ครับไม่แน่ใจไม่
เอา ไม้ไม่แน่ใจนะครับคือแปลเป็นภาษาไทยก็ยากลำบากอยู่แล้วนะฮะ
ไม่แน่ใจครับ
อ่ะ มาพูดถึงรอบนะคะ รอบตัวนี้จะเป็นรอบ ห้าจุดหก นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัม แม็กแดกตัวนี้ โอ้โห สิบกิโลเลยไหมโหดมาก
ใช่แล้วยังเยอะ
เพราะว่ามันเป็นเบอร์ สองพันห้าร้อย ด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
แต่ถ้ามันเป็น สองพัน ไม่มีนะ รุ่นนี้มันจะมี สองพันห้าร้อย
ไม่มี
กับ สามพัน
ใช่แล้ว
นะครับ ตัวนี้แม็กเด็ก แม็กแดก สิบ กิโล หมุนเก็บสายหนึ่งรอบอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซน ลูกปืนให้มาถึง เจ็ด ตลับ ดูครับ อันนี้บอกเลย ศูนย์จุดหก นะ ศูนย์จุดหก เนี่ย ใส่ได้ถึง สองร้อย เมตร ต้องใส่แน่นๆ ดีๆเลยนะ
มันต้องดูที่กี่หัวว่าหน้าตาหน้าตาเนี่ยเล็กมากศูนย์จุดศูนย์หกอ่ะ
อ่าดูที่หน้าตัดด้วย ตัวนี้น่าจะต้องใส่สายของพวก Daiwa ด้วยนะ
ใช่เลยอ่ะใช่
อ่า สายของญี่ปุ่นนี่กับสายของบ้านเรานี่มันจะต่างกันเยอะเลยนะไม้
ใช่แล้วปกติไอ้ศูนย์จุดหกของไอ้อื่นมันยังจะยาวกว่านี้หน่อยนึงอะ
อ่า ศูนย์จุดหก ใหญ่ๆกว่านี้หน่อย
สามารถศูนย์หนึ่งศูนย์ประมาณนั้นนะ
แต่ปกตินี่ร้อยเมตรนี่ก็เหลือๆแล้วนะ ตีปลาหมึกปลาหมึกคงไม่ลากออกไปกลางทะเลหรอกมั้งไหม
ว่ามันเกินเกิน
เออไม่เกิน <laughs> ปลาหมึกกิโลเราก็เยอะมาแล้วนะ เออ อ่ะ ตามนี้แกะดูรอบกล่อง อันนี้เป็นประกันของบริษัทอะไร
ได้ว่าครับ
Daiwa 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 Thailand Daiwa ไซโกะใช่ไหม
ใช่เลยครับใช่นี่ใบประกันครับ
อ่ามีใบรับประกันนะฮะ ตัวนี้เลย แขน โอ้โห เปิดออกมา เอาถ่ายไกลๆ
เห็นแล้วก็
เปิดออกมา
คู่มือครับ
จะมีแขนแยก
คู่มือแผ่น
อันนี้คือแผ่น
ปรับ
เขาเรียกว่าอะไรนะแผ่นอะไรนะ
ปรับสปูเวลาเลี้ยงสายไม่ไม่
อ่าเรียงสายมันเอียงขึ้นบนหรือว่าลงล่างก็ให้ใส่ไอแหวนตัวนี้รองตรงแกนนะฮะ
เลื่อนใช่แล้ว ใช่
แขนสวยมากเลยไหม
ใช่แขนสวยครับ
ขายแยกไหมเนี่ย
ไข่แยกกับไข่เท่าครับราคาล็อกครับ
ขายแยกขายเท่ากับราคารอก
<laughs> อ่าขายแขนแถมล็อก
ให้ตายเถอะ โอ้โห
แขนแถมล็อก
อ๋อ ตัวนี้เป็น อี วี เอ นะหนึบหนึบมือเลย
ใช่เลยครับ
ลื่นด้วย ลื่นด้วย
เดินเดินครับ
ลื่น ลื่นจริง ลื่นจริง นะ โอ้ เป็นแขนเกลียว
ใช่เลยครับ
เป็นแขนเกลียว แขนกว้านเป็นชิ้นเดียวกันไหมเนี่ย เนื้อตรงเนี้ย
อื
เกือบจะเนื้อเดียวกันแต่ทำออกมาได้
ม สองชิ้นสองชิ้นสองชิ้นครับ
สวยงาม ฝาหน้านี่คล้ายๆตัวรุ่นเลฟลอสเลยนะ
ใช่แล้วฝามันจะเป็นเนี้หมดเลยได้วะ
อ่า อันนี้เขาเรียกสปูนตื้นไหม
สปูเตือนซีครับ
หรือว่าสปูนตื้นนะ
มันเป็นตัว S
อ๋อ เพราะว่ามีตัว S นะฮะตัว S ก็
ใช่แล้ว
สองพันห้าร้อย S นี่ก็คือเป็นสปูนตื้น H D H ก็คือ Double Handle แขนคู่นะครับ สวยมาก
สวยครับ
ดูครับ
ดูนี่สวยมาก
สี สีก็สวยด้วย
ใช่เลยครับ
ที่คล้ายกันมี Emeraldas กับอะไรนะ
ไก่ Emerald Air เหรอ
อ๋อ มีแอร์ ตัวนั้นจะแพงนะเก้าอ๋อ
หมื่นปลาย
เก้าพัน นึกว่าหมื่น
หมื่นกว่าหมื่นกว่าครับ
หมื่นกว่า หมื่นกว่า
ใช่เลย
รอบตัวนี้เมื่อกี้บอกไปเท่าไหร่ ห้าจุดหกใช่ไหม
ห้าจุดหกครับ
รอบตัวนี้ ห้าจุดหก นะฮะ Emeraldas นะครับ ห้าจุดหก เข้ามาเยอะไหม ต้องถามคุณไม้ก่อน
มีมีสองตัวครับ
เอามีสองตัว
แต่มันไม่เยอะ
อันนั้นจะเป็น Daiwa ฟิล์ม แต่ยัง ไม่รู้ราคานะครับ ฝาสวย แขนกว้านใหญ่นะครับ แรงเบรกอยู่ที่ สิบ กิโล ดูขอดู
ยังเยอะ
อือหือ สวยสวย ตัวนี้ยิ่งสวยเลยเนี่ย
สวยมาก ใช่เลยครับสวยมากกับเนี่ย
โอ้ เบรกเนียนมากเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยจับแบบเบาๆ ไหลกึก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 ไปอย่างนี้เลย สลับซ้ายขวาได้นะแขนนะเดี๋ยวลูกค้าถามมาต้องบอกไว้เลยนะครับ
ได้ครับ ได้สลับได้ครับมัน
สลับได้นะซ้ายขวานะฮะ
อ่า
ดูครับ มีระบบป้องกันน้ำ มีซีลยางอะไรตรงนี้ไหม ต้องมีสิ นี่ไง นี่ไง ยาง สีดำๆ มีไหม ไม่มี
ไหนไหนดำๆคนนั้นนี่
ไม่เห็นนะเมื่อกี้เงาเงาอ๋อ นี่ไง นี่ไง ลูกยางอยู่ข้างในนะฮะ
นี่
วงดำๆ เส้นเล็กๆ อยู่ข้างในนะฮะ เห็นชัดไหม อ่า นี่ นี่ นี่ครับ มียางกันน้ำติดอยู่ตรงนั้น หนึ่ง หนึ่งวงขอบในสุดเลยนะครับ แล้วก็มีลูกปืนอยู่ข้างในนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับ ขอถอดฝาเบรกหน่อย เป็นสิ่งที่ไม้ไม่อยากให้ถอดเลย
อืม
<laughs> ขายของ ขายของ เป็นรุ่นขายดีนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะ ฝาเบรกเขาดีมาก นี่ มีซีลยางครับ ซีลยาง ถ้วย โอ้ ถ้วย ถ้วย
แต่สปูเบาอยู่นะ
สปูนเบาด้วย
เบาเบาเบาอยู่
ตีบาง นะ ดูชัดๆครับ สปูน ตัวนี้น่าจะเป็นระบายน้ำแบบไม้ นะ ถ้าน้ำเข้าอ่ะ แต่ยากนะ เพราะว่ามีกันยาง กัน กันน้ำเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ ซีลยางนะครับ ระบบเสียงมีลูกปืน ลูกปืนใช่ไหม ดูผ่านกล้องไม่ชัด
ใช่แล้วรูปตัวนะ
อ๋อ มีลูกปืนให้นะฮะ ลูกปืนอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ
สองตลับก่อน
อ่า แล้วก็มีลูกยางอยู่ตรงนี้ ปลายนิ้วชี้ผม
อันนี้อันนี้อันนี้กันน้ำเขา
แม็กซิล
ใช่แล้ว ตอนนี้สิครับ
<laughs> แกล้งถามไม้หรอเมื่อกี้ จริงๆก็รู้อยู่
มัน
เดี๋ยวพูดผิดก็จะซวย
ไม่รู้แล้ว
นะ
เออ
แล้วตรงนี้มีเป็นสีๆนะ ใช่ไหมไม้
ใช่แล้วใช่แล้ว
ขอโดน โดนหัน หันมาด้านนี้หน่อย เออ นี่นะครับ พิมพ์คำว่า แม็กซิล อยู่ด้านใน เอาเลย เล่นน้ำทะเลเนี่ย สบายเลย ถ้าเขาบอกอะแต่จริงๆมันก็คือสายหมึกแล้วกันน่ะ
ใช่แล้วครับ ใช่เลยครับ
หมึกก็อยู่ในเฉพาะทะเลนะ ไม่ได้อยู่ในน้ำจืด ไม้เคยเห็นหมึกอยู่ในน้ำจืดไหม ที่ไม่ได้แช่น้ำแข็งอะ
ไม่เคยครับ ไม่ไม่เคยครับเออมันก็เน่าอยู่นั่นแหละนั่นแหละ
<laughs> แกงไม้ แกงไม้ เออ นะ ตัวนี้คือ Daiwa Emeraldas นะครับ เบอร์ สองพันห้า S แขนคู่ รอบ ห้าจุดหก แม็กแดก สิบ กิโล ลูกปืน เจ็ด ตลับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ กรัม เรามาเสนอราคากันดีกว่าไหม
<laughs> ได้ได้ได้ครับ
ราคา
อยู่สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทครับ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท มีเฉพาะเบอร์ สองพันห้าร้อย นะที่ร้านนะ
ใช่แล้วครับใช่
สามพัน เท่าไหร่นะ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ
สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ค่าจัดส่งอีก แปดสิบ บาท นะ สนใจก็สอบถามกันเข้ามา เดี๋ยวทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ข้างล่างคอมเมนต์นี้แล้ว แล้วนะครับ นะ สวยมาก สวยมาก ดูแขนนะ ความเว้าของแขนนะ โอ้โห บอกเลยบอกเลย โดนโดน โดนใจใครหลายหลายคน เอาไปตีกระพงก็ได้กระสูบก็สนุกนะ มันก็ครอบคลุมนะ แล้วแต่การใช้งานของแต่ละคนนะใช่ไหมไม้
ใช่แล้วแต่แต่มันมดมดที่สุดกับการโยมุก
อ่า อ่า มันเหมาะกับการโยนหมึก น้ำหนัก สองร้อยสี่สิบ กรัมนี่ ขอถือหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้หนัก
เบาเบาไม่ได้ไม่ได้ถือว่าหนักมากนะฮะกับ Daiwa Emeraldas เบอร์
ใช่แล้ว
สองพันห้า สอง เออ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ
ใช่แล้ว
สวยสวยไปละไปละ
ใช่อยู่ใช่อยู่
คลิปแค่นี้สั้นๆ ยาวไปเดี๋ยวคนเบื่อ แล้วก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ ตัว Daiwa ตัวนี้นะ Daiwa ตัวนี้นะ ใครๆหลายคนนี่อาจจะชอบ เอ้า ทาทูล่าเข้ามาแล้วเหรอไหม
ลบหกกรัมมาครับ
รอบหกนะฮะ เอส วี ที ดับเบิลยู นะฮะ ตามนี้นะฮะ รอบหกอย่างเดียวเข้ามาแค่เท่าไหร่ซ้ายกับขวาฮะ หมุนซ้ายหมุนขวาใช่ไหม
ใช่แล้ว
เออ หมุนซ้ายหมุนขวา เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้าครับ ว่าจะเป็นอะไรนะ นี่การใส่ของใส่ถุงของเรา ตัวนี้ก็ได้มาไม่กี่ตัวนะ สิบตัวถึงไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงด้วย ทำไมอ่ะ ช่วงนี้ได้น้อยมากเลยนะ
เราผลิตไม่ทันครับ
เดี๋ยวเขาถาม made in อะไรขอตอบก่อนดิ
เวียดนาม
อ๋อ เวียดนาม เวียดนาม เวียดนามเท่านั้นนะฮะ
ใช่แล้ว
โอเค ไปก่อนครับ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบ อุปกรณ์ตกปลา แล้วก็ตกกุ้ง นี่ ของไม่ให้รีวิวอีกตั้งเยอะเลย ทั้งรอก ทั้งคัน และอุปกรณ์หลากหลาย หลากหลาย หลากหลาย เต็มไปหมดเลย ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามครับ